สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Devil Reject ซึ่งหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 2005 นะครับสำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ให้ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่เหตุการณ์ฆาตกรรมหลายคดี ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นในลักวิลเคาน์ตี้ในอำเภอจอห์นไวเดนพร้อมเจ้าหน้าที่ พวกเขาก็ได้ออกกวาดล้างฟาร์มแห่งหนึ่ง ซึ่งภายในบ้านมีบันทึกบ่งบอกว่ามีการฆาตกรรมมากกว่า 75 ศพ ซึ่งทั้งหมดก็เป็นการฆาตกรรมต่อเนื่อง ซึ่งมันเป็นฝีมือโหดเหี้ยมของครอบครัว The Devil Reject ในขณะนั้นเองที่ชายป่าแห่งหนึ่ง ศพของผู้หญิงคนหนึ่งในสภาพเปลือยเปล่าก็กำลังถูกลากไปตามพื้น ซึ่งคนที่ลากก็คลุมหน้าเอาไว้ และต่อมารถตำรวจหลายคันก็ขับผ่าน ชายคนนั้นก็ถอดสิ่งที่ปิดบังใบหน้าออก ซึ่งเขาก็มีหน้าตาที่บิดเบี้ยวและน่าเกลียดน่ากลัว เขามองรถตำรวจที่ผ่านไปอย่างน่าสงสัย ต่อมานายอำเภอและตำรวจร่วม10 คนก็มาจอดที่หน้าบ้านฟาร์มหลังหนึ่ง พวกเขาก็จอดอยู่ด้านนอกห่างจากตัวบ้าน ซึ่งตอนนี้คนในบ้านก็ต่างหลับกันอยู่ พวกเขาไม่รู้เลยว่าตำรวจมาล้อมบ้านไว้หมดแล้ว หลังจากนายอำเภอจอลงจากรถ ดับสันหนึ่งในลูกน้องของเขาก็หยิบปืนขึ้นมา ทั้งหมดลงจากรถเพื่อเตรียมพร้อมนายอำเภอบอกว่าถึงเวลากวาดล้างสิ่งชั่วร้ายสักที เพื่อจอร์จญาติของเขาจะได้หลับอย่างสงบสุข ซึ่งจอร์จก็น่าจะเป็นพี่ชายของจอร์จนะครับ ดับสันก็บอกว่าพวกเราจะไม่เอาชีวิตมาทิ้งที่นี่ใช่ไหมนายอำเภอจึงบอกว่าความตายไม่ใช่ทางเลือก และถ้านายใช้ความฉลาดในการทำงาน นายก็จะรอดไปได้ แต่ถ้าไม่ นายก็จะถูกยัดใส่ถุงและติดป้ายชื่อส่งกลับบ้าน ดับสันที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำได้แค่ตอบว่ารับทราบ จากนั้นนายอำเภอก็หันไปสั่งทุกคนให้เตรียมพร้อมนายอำเภอจอห์นก็หยิบไมค์ขึ้นมาประกาศนะครับ เขาบอกว่าเขาเป็นนายอำเภอของเมืองนี้ และคนในบ้านที่ได้ยินเสียงประกาศก็ตื่นขึ้นนายอำเภอบอกว่าเขาได้ล้อมที่นี่ไว้หมดแล้ว ไม่มีทางหนี ยอมมอบตัวซะดีๆ โอทิสลูกชายของบ้านก็ลุกขึ้นและแอบส่องที่หน้าต่าง เขาก็เห็นว่ามีตำรวจมาล้อมอยู่เต็มบ้าน ทุกคนในบ้านก็ต่างสวมเสื้อผ้า ไฟแม่ของทุกคนก็วิ่งออกมา เธอบอกกับเบบี้ผู้เป็นลูกสาวว่ามีตำรวจมาล้อมบ้าน และเธอก็เรียกโอทิสให้มาหยิบอาวุธ ลูฟัสที่นอนอยู่ชั้นล่างก็ตื่นขึ้น ซึ่งพี่แกก็กำลังนอนกอดศพผู้หญิงเปลือยอยู่ ไฟก็วิ่งมาด้านล่างและถามว่าไทนี่อยู่ไหน เบบี้บอกว่าเมื่อคืนเขาไม่ได้กลับบ้าน โอทิสก็บอกให้พวกเธอเงียบ และเขาก็ไปหาที่หลบเพื่อซุ่มยิง ทั้งหมดในบ้านต่างสวมชุดเกราะที่ทำเอง จากนั้นไฟก็พูดบางอย่างกับเบบี้ ซึ่งเหมือนจะเป็นการสั่งลากันนะครับ และทั้งสองคนก็บอกรักกันก่อนจะประจำที่ของตัวเอง ทางด้านนายอำเภอ เขาก็ได้เริ่มนับถอยหลัง จากนั้นก็สั่งให้กราดยิงเข้าไปในบ้าน ซึ่งครอบครัวที่อยู่ในบ้านก็ยิงตอบโต้ออกมา นายอำเภอก็ถือปืนและเดินตรงเข้าไป พวกเขาก็ยิงตอบโต้กันไม่หยุด ซึ่งทางฝั่งของครอบครัวในบ้านก็สามารถยิงตำรวจตายได้หลายคน ผนังของบ้านก็ถูกยิงจนเป็นรูพรุนนายอำเภอจึงสั่งให้ดอบสันยิงแก๊สน้ำตาเข้าไป เมื่อแก๊สน้ำตาถูกโยนเข้าไปในบ้าน ควันมันก็กระจายไปทั่วนายอำเภอและเจ้าหน้าที่คนอื่นก็บุกเข้าไป แต่พวกเขาก็ยังไม่เจอคนร้าย แต่แล้วคนร้ายที่ใส่หน้ากากเหล็ก มันก็ได้ซุ่มยิงตำรวจจนล้มลงไปนายอำเภอก็ยังคงเดินหน้าสู้ต่อ เขาสามารถจัดการหนึ่งในสมาชิกได้ ลูฟัสก็ถูกยิงจนล้มลง ไฟไฟก็ออกมากอดร่างลูกชายเอาไว้ โอทิสและเบบี้ก็ใช้โอกาสนี้หนี หลังจากนายอำเภอบอกไฟไฟให้มอบตัว ไฟไฟเองก็รู้ว่าตัวเองไม่มีทางหนีแล้ว เธอจึงบอกว่าเธอจะไม่ยอมถูกจับที่นี่ และเธอก็ยกปืนขึ้นมาจ่อตัวเองเอาไว้ ในจังหวะที่เธอเหนี่ยวไก ปืนมันก็ดันไม่มีลูกกระสุนนะครับ เธอไม่สามารถปลิดชีวิตตัวเองได้นายอำเภอก็บอกว่ายังไงแกก็ถูกจับอยู่ดี ทางด้านเบบี้และโอทิส พวกเขาก็วิ่งมาด้านหลังเพื่อหยิบอาวุธ ซึ่งด้านหลังก็มีกรงขังเหยื่อหลายคนอยู่ในนั้น พวกเขาก็ถูกขังเยี่ยงสัตว์เหมือนหมูเหมือนหมา โอทิสที่วิ่งผ่านกรงเหล่าเหยื่อก็เคาะกรงเพื่อเรียกพวกเขา โอทิสและเบบี้ก็ออกมาทางท่อระบายน้ำนะครับ ซึ่งมันมาโผล่ที่แม่น้ำแห่งหนึ่งด้านนอกฟาร์ม ในขณะที่ไฟไฟเองก็ถูกจับกุมขึ้นรถ หลังจากที่เบบี้และโอทิสหนีมาได้ ทั้งสองก็เดินเท้าไปตามถนนที่ใกล้ที่สุด แล้วมันก็มีรถคันหนึ่งวิ่งผ่านมาพอดีนะครับ เบบี้ก็ทำเป็นแกล้งนอนกลางถนน ซึ่งหญิงที่ขับรถผ่านมาก็จอดดู ในขณะนั้นเองเบบี้ก็ทำเป็นพูดบางอย่าง ผู้หญิงคนนั้นก็ก้มหัวลงไปฟัง แต่โอทิสที่รออยู่ด้านหลัง เขาก็ได้ใช้มีดกระซวกหญิงคนนั้นจนไปหวานคาที่ หลังจากนั้นทั้งสองก็ขโมยรถและทิ้งศพเธอไว้อย่างนั้น ต่อมาข่าวการจับกลุ่มครอบครัว The Devil Reject ก็เป็นข่าวไปทั้งเมือง ทีวีทุกช่องก็ต่างออกข่าวเรื่องนี้ นักข่าวก็บอกว่าตำรวจค้นพบชิ้นส่วนมนุษย์ แถมยังมีกะโหลกมนุษย์จำนวนมากในบ้าน พร้อมทั้งยังมีชิ้นส่วนแช่อยู่ในตู้เย็น ซึ่งบ้านหลังนี้ไม่ต่างอะไรจากสุสานดีๆนี่เอง พวกเขาบอกว่าเหยื่อทุกคนที่ถูกจับทั้งหมดถูกบังคับให้กินยาหลอนประสาท ซึ่งในขณะที่ค้นบ้านนายอำเภอก็เห็นรูปถ่ายของตัวตลกสปอลดิง ซึ่งเหมือนว่าสปอลดิงจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของบ้านนะครับ ภาพก็ตัดมาที่สปอลดิง ตอนนี้พี่แกก็ฝันว่ากำลังตอกเสาเข็มกับสาวฮอต ซึ่งเธอก็กำลังควบม้าอยู่บนตัวของมัน สปอลดิงมันก็ชมในลีลาของเธอ แต่เหมือนเธอจะเข้าใจผิดว่าโดนด่า เธอจึงหยิบปืนขึ้นมาจ่อมันเอาไว้ สปอลดิงก็ยกมือขึ้นนะครับ พร้อมกับพยายามอธิบาย เขาบอกว่าเขาแค่ล้อเล่น และสาวคนนั้นก็หัวเราะออกมาก่อนจะเหนี่ยวไก สปอลดิงมันก็สะดุ้งตื่นขึ้น แล้วมันก็พบว่ากำลังนอนอยู่บนเตียงกับสาว plus size ซึ่งเธอก็ขอให้เขาจัดรอบสองแต่สปอลดิงปฏิเสธ จากนั้นสปอลดิงก็ออกมาดื่มกาแฟ เขาก็นั่งดูรายการที่ตัวเองเคยแสดง แต่มันก็มีข่าวด่วนขัดขึ้นมา ในข่าวก็มีการสัมภาษณ์นายอำเภอ ซึ่งจู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้น มันเป็นสายของเบบี้ที่โทรมาบอกว่าตำรวจกำลังไปจับเขา ซึ่งสปอลดิงก็คือพ่อของเบบี้นั่นเอง สปอลดิงก็นัดให้ลูกไปเจอที่โรงแรมที่เคยเจอกันมาก่อน หลังจากนั้นเขาก็เก็บของออกจากบ้าน แฟนสาวก็ถามนะครับว่าเขาจะไปไหน แต่เขาก็ไม่ตอบและไล่เธอไป ในขณะนั้นทีวีก็โชว์ใบหน้าของคนร้าย ซึ่งมันก็มีหน้าของเบบี้และโอทิส ตัดมาที่บาร์แห่งหนึ่ง ชาลีเจ้าของร้านก็กำลังหัวเสีย เนื่องจากเงินที่เขาได้มามันน้อยนิด เขาจึงเรียกแคนดี้สาวสวยที่มีหน้าที่รับแขกให้ลงมาหา แคนดี้ก็เดินมาในชุดโชว์หน้าท้อง เธอบอกว่าเดี๋ยวนี้พวกในฟาร์มมาชอบขัดจรวดให้ตัวเอง รายได้ที่นี่เลยน้อยลง แถมเธอยังทำท่าทางให้ดูนะครับ ชาลีมาถึงขนาดต้องเบือนหน้าหนี แต่พี่แกก็บอกว่าไม่สนใจ เธอจะหาวิธียังไงก็ได้ให้แขกกลับมา ในตอนนั้นเองโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ซึ่งมันก็เป็นสายของสปาลดิง เขาโทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาหาที่นี่ แม้ว่าชาลีพยายามจะปฏิเสธ แต่สปาลดิงก็วางสายไปซะก่อน ภาพตัดมาที่เบบี้และโอทิส ทั้งสองก็มาถึงโรงแรมที่นัดหมาย ซึ่งในตอนนั้นเองด้านหน้าโรงแรม กอเลียและลอยสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง พวกเขาก็เป็นนักจัดรายการทีวี ทั้งสองก็บ่นกับเวนดี้ว่ามาที่นี่ไม่ได้อะไรเลย ลอยบอกว่าการขับรถมาที่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ จิมมี่เพื่อนร่วมทริปและอดัมก็บอกว่าพวกเธอควรทำอะไรใหม่ๆ แวนดี้จึงพูดแซวเรื่องหน้าอกของกอเลียนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ทั้งสองเถียงกันเล็กน้อย ลอยจึงบอกว่าหน้าอกของกอเลียมันน่าทึ่งมาก เธอจึงสั่งให้ลอยไปหาอะไรเย็นๆมาให้ดื่ม ทางด้านของเบบี้และโอทิส ทั้งสองก็นั่งฟังข่าวการไล่ล่าสปอลดิง และมันก็ทำให้ทั้งสองถึงกับหัวเสีย เบบี้จึงบอกให้โอทิสใจเย็นลงหน่อย เดี๋ยวเธอจะลงไปหาห้องพักมาให้ ในขณะเดียวกันลอยและจิมมี่ก็กำลังพูดคุยกันระหว่างเดิน จิมมี่ก็ระบายเรื่องที่ใครๆไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาทำ จากนั้นจิมมี่ก็ถามลอยว่าเขาจะไปที่ปั๊มเอาอะไรไหม แต่ลอยก็บอกว่าไม่ จิมมี่จึงเดินไปคนเดียว ลอยที่กำลังตักน้ำแข็งอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงแมวนะครับ และเบบี้ก็ปรากฏตัวขึ้น เธอทำท่าทีขอยืมไฟแช็กจากเขา แต่ลอยก็บอกว่าเขาไม่สูบบุหรี่ เบบี้ก็เริ่มยั่วยวนลอยนะครับ ลอยได้เห็นว่ามีสาวสวยมายั่วตรงหน้า พี่แกก็เริ่มโม้ทันทีเลยว่าเคยเจอคนดังคนไหนมาบ้าง เบบี้ได้เห็นดังนั้นก็เข้าทาง เธอจึงบอกว่าเธอชอบคนดังเหมือนกันนะ แต่ในตอนนี้เธออยากนอนกับลอยมากกว่า ลอยที่ได้ฟังอย่างนั้นก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่มีสาวเข้ามาหา จากนั้นเบบี้ก็ขอให้เขาพาเธอไปที่ห้อง แต่ลอยก็บอกว่าไม่ได้หรอก เพราะที่ห้องมีภรรยาของเขาอยู่ เบบี้จึงบอกว่าหากไม่ยอมพาเธอไป พี่ชายของเธอจะระเบิดหัวเขาแน่ ซึ่งโอทิสที่รออยู่ก็เอาปืนจ่อลอยเอาไว้ ในขณะที่ห้องพักแวนดี้ก็กำลังอาบน้ำอยู่ กลอเรียก็ดูรายการทีวี เธอก็บ่นไปเรื่อยนะครับ เพราะรายการมันเกี่ยวกับความเชื่อ จากนั้นโอทิสก็จ่อปืนและลากลอยมาที่ห้อง ลอยก็เปิดประตูเข้ามาพร้อมกับโอทิสและเบบี้ ทั้งสองก็ขู่ให้ทุกคนไปรวมตัวกันบนเตียง เมื่อเบบี้เห็นว่าทีวีเปิดอยู่ เธอก็หันไปเถียงกับโอทิส ก่อนที่โอทิสจะถามว่าใครอยู่ในห้องน้ำ อดัมก็บอกว่าภรรยาของเขา โอทิสจึงพังประตูเข้าไปลากเธอออกมา ซึ่งแวนดี้ก็อยู่ในสภาพเปลือยเปล่านะครับ จิมมี่ก็กลับมาพอดี เขาก็เคาะประตูเรียกลอย โอทิสก็ถามว่านั่นใคร ลอยก็บอกว่าเพื่อนของเขาเอง เบบี้จึงทำท่าทีไปเปิดประตู จิมมี่ที่เห็นเบบี้ก็เข้าใจว่าเข้าผิดห้อง แต่เธอก็บอกว่ามาถูกแล้ว และเธอก็ทำท่ายั่วเขาให้เข้ามาในห้อง ซึ่งแน่นอนว่าจิมมี่มันเคลิ้มตาม พอเข้ามาด้านใน โอทิสก็สั่งให้จิมมี่คุกเข่า และก็เป็นจิมมี่ที่เป็นผู้โชคร้าย โอทิสก็ทำการเชือดไก่ให้ลิงดู เขาได้ทำการส่งจิมมี่ไปหวันเป็นคนแรก ซึ่งทุกคนก็ต่างร้องมาด้วยความตกใจ ตัดภาพมาที่สเปลดิงในระหว่างที่เขาขับรถเขาก็ฟังข่าวไปด้วยและรู้สึกโกรธสเปลดิงมาจอดที่หน้าร้านค้าแห่งหนึ่งซึ่งมันเป็นขณะที่แม่ลูกคู่หนึ่งเดินออกมาจากร้านพอดีผู้เป็นแม่ก็กำลังหากุญแจเปิดรถนะครับเด็กชายจึงบอกแม่ว่ามีตัวตลกเดินเข้ามาสเปลดิงก็เดินเข้ามาแล้วบอกว่าเขาต้องการยืมรถผู้เป็นแม่ก็งงนะครับว่าเขาพูดอะไรจากนั้นเธอก็ไม่สนใจและสั่งให้ลูกชายขึ้นรถสเปลดิงก็บอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องบอกเธอก่อนจากนั้นเขาก็ตบเธอลงไปกองกับพื้นเสร็จแล้วเขาก็ขึ้นไปบนรถเด็กชายที่นั่งอยู่ก็ร้องไห้ออกมาด้วยความกลัวยังดีนะครับพี่สเปลดิงยังมีศีลธรรมอยู่เขาก็ยอมให้น้องลงจากรถไปแต่โดยดีแต่ก่อนจะลงพี่แกก็มีขู่เด็กเล่นเล็กน้อยทางด้านเบบี้เองก็กำลังเต้นยั่วลอยโอทิสก็พูดว่าลอยกำลังมองน้องสาวของเขาอยู่ลอยก็บอกว่าไม่โอทิสก็ไม่เชื่อลอยจึงบอกว่าเขามีภรรยาแล้วพอได้ยินแบบนั้นโอทิสและเบบี้ก็ต่างปรบมือให้เขาในเชิงประชดจากนั้นโอทิสก็เรียกให้กลอเรียลุกขึ้นเขาสั่งให้เธอถอดเสื้อผ้าออกหากเธอไม่ยอมทำเขาจะฆ่าคนอื่นซึ่งกอเลียก็จำใจต้องทำตามเธอถอดเสื้อผ้าออกจนเหลือเพียงชุดชั้นในจากนั้นโอทิสก็สั่งให้เธอพูดว่าชอบในขณะที่เขาใช้ปืนลูบไล้ไปตามตัวเธอลอยก็แทบไม่อยากมองภาพตรงหน้านะครับจากนั้นโอทิสก็สั่งให้เธอจูบเขาซึ่งเธอก็จำเป็นต้องทำลอยเองก็มองภรรยาตัวเองด้วยความเครียดแค้นเขาพยายามจะลุกขึ้นแต่โอทิสก็เอาปืนจ่อเอาไว้ทางด้านเบบี้บอกว่าตอนนี้พวกเขาก็สนิทกันมากขึ้นแล้วโอทิสจึงเรียกให้ลอยและอดัมออกจากห้องเหลือเพียงผู้หญิงอยู่ในห้องกับเบบี้ในทีวีเองก็ออกข่าวเรื่องจับกลุ่มไฟไฟอย่างต่อเนื่องตัดภาพมาที่สถานีตำรวจนายอำเภอก็มาพบกับไฟไฟเพื่อสอบปากคำเขาอ่านชื่อลูกๆของเธอก่อนจะอ่านประวัติอาชญากรรมของเธอที่เคยก่อเอาไว้ไฟไฟก็ยิ้มออกมานะครับแล้วถามว่าเขาหลงรักเธอใช่ไหมนายอำเภอก็บอกว่าเขาหลงรักเธอหัวปักหัวปั๊มเลยล่ะจากนั้นเขาก็บอกให้ด็อบสันวางหนังสือลงซึ่งมันเป็นหนังสือที่เขาเอามาจากบ้านของเธอจากนั้นเขาก็ให้เธอดูรูปถ่ายของสเปลดิ้งและลูกๆคนอื่นๆนายอำเภอบังคับให้ไฟไฟบอกว่าลูกคนที่เหลืออยู่ที่ไหนแต่ดูเหมือนว่าไฟไฟจะไม่สำนึกสักนิดเธอก็เปิดหนังสือไปหน้าอื่นและให้นายอำเภอดูรูปถ่ายของเหยื่อที่เธอเคยฆ่าซึ่งมันก็เป็นพี่ชายของนายอำเภอพอเห็นแบบนั้นนายอำเภอจอห์นก็โกรธอย่างมากเขาก็ตบหน้าเธอไปหนึ่งฉากก่อนที่จะลากเธอไปชิดกับกำแพงและขู่ฆ่าเธอนายตำรวจคนอื่นที่เห็นแบบนั้นพวกเขาจึงรีบมาดึงจอห์นออกไปไฟไฟก็พูดเรื่องปีศาจขึ้นมานะครับเธอบอกว่ามันจะตามติดพวกเขาและครอบครัว The Devil Reject จะเป็นฝ่ายชนะในขณะเดียวกันทางฝั่งของโอทิสเขาก็พาลอยและอดัมมาที่ซ่อนปืนเมื่อ2 ปีก่อนซึ่งอดัมก็เป็นคนขับรถโอทิสก็สั่งให้เขาจอดเมื่อถึงที่หมายเขาได้บังคับให้ทั้งสองเดินลงไปโอทิสก็พูดว่ากอเลียอยากนอนกับเขาเขาพูดยั่วยวนลอยไปตลอดทางแถมพี่แกยังชมรูปร่างของกอเลียด้วยนะครับจากนั้นลอยก็ถามว่าโอทิสจะไม่ฆ่าพวกเขาใช่ไหมโอทิสก็บอกว่าเขาไม่ได้พูดแบบนั้นแถมเขายังบอกว่าเขาอยากจะยิงลอยด้วยจากนั้นพี่แกก็พุ่งเข้าไปหาลอยแต่ในตอนนั้นเองอดัมก็หยิบไม้มาฟาดโอทิสจนล้มลงและปืนหลุดมือลอยที่ได้โอกาสก็หยิบปืนขึ้นมาโอทิสก็พยายามแย่งปืนคืนนะครับแต่อดัมก็ล็อกคอเขาเอาไว้โอทิสจึงใช้มีดที่พกมาด้วยกระซวกเข้าที่คอของอดัมจากนั้นเขาก็ไปจับปืนในมือของลอยและยิงไปที่อดัมลอยได้ถูกโอทิสทุบไปซ้ำๆอดัมที่ยังมีลมหายใจอยู่เขาก็ใช้มือกดแผลเอาไว้ แต่โอทิสก็กลับมาจัดการกับเขา และเขาก็บอกให้ลอยขอร้องต่อพระเจ้า เพราะวันนี้โอทิสได้มาทำหน้าที่ของปีศาจ จากนั้นเขาก็ฟาดลอยไปหลายครั้งจนแน่นิ่ง อดัมได้ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดที่เห็นเพื่อนตายต่อหน้า จากนั้นโอทิสก็เข้าไปจัดการเขาด้วยมีดไปหวานแบบแพ้คู่ ตัดภาพกลับมาที่โรงแรม เบบี้ก็จับมีดในมือแล้วมองไปที่กอเลียและแวนดี้ แวนดี้ก็บอกนะครับว่าเธออยากเข้าห้องน้ำ เบบี้ก็บอกให้เธอเข้าได้ แต่เธอต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อแลกเปลี่ยน เบบี้ก็สั่งให้แคนดี้ตบหน้ากอเลียนะครับ ซึ่งแวนดี้ก็ทำตาม แต่เบบี้ก็บอกยังไม่แรงพอ เธอก็สั่งให้ตบใหม่อีกครั้ง เมื่อตบจนพอใจแล้ว เธอก็บอกให้แวนดี้ไปจูบขอบคุณเธอ แวนดี้ก็ต้องทำตาม เสร็จแล้วเธอจึงได้เข้าห้องน้ำ หลังจากที่แวนดี้เดินไป เบบี้ก็จ้องหน้ากอเลียและถามว่าเธอยิ้มทำไม แวนดี้ที่อยู่ในห้องน้ำ เธอก็กำลังหาทางร้องให้คนมาช่วยนะครับ จนมันทำให้เกิดเสียงดัง เบบี้จึงเดินตามเข้าไปดูในห้องน้ำ กอเลียก็อาศัยจังหวะนี้หยิบปืนขึ้นมาจ่อเบบี้ เบบี้ก็ได้ซ่อนมีดไว้ด้านหลัง ทางฝั่งของแวนดี้ก็ทุบหน้าต่างและร้องให้คนมาช่วย ส่วนเบบี้ก็เกลี้ยกล่อมกอเลีย เธอบอกว่านี่ไม่ใช่หนทางที่ทำให้เธอรอด และทันใดนั้นเบบี้ก็ขว้างมีดปักที่หน้าอกของกอเลีย เธอก็ท้าทายให้กอเลียยิงเธอซะ แต่พอกอเลียลั่นไก ปืนมันก็ดันไม่มีกระสุน และตอนนั้นเองแวนดี้ก็เปิดประตูแล้ววิ่งออกไป เบบี้ก็วิ่งไล่ตามเธอนะครับ แวนดี้ที่ออกมาได้ เธอก็วิ่งเคาะประตูทุกห้องเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่มันก็ไม่มีใครเปิดประตูเลย เธอก็วิ่งออกไปด้านนอกแล้วเจอสเปลดิ้งพอดี ซึ่งมันเป็นการหนีเสือป่าจระเข้เลยนะครับ สเปลดิ้งก็ซัดหน้าเธอจนสลบ ทางฝั่งของด็อบสันและนายอำเภอ พวกเขาก็กำลังหาเบาะแสกันต่อ และพวกเขาก็พบว่าสเปลดิ้งเคยแสดงหนัง ซึ่งมันมีนักวิจารณ์หนังเคยวิจารณ์เอาไว้ และพวกเขาก็จะไปหาเบาะแสกับนักวิจารณ์คนนี้ ตัดภาพกลับมาที่โรงแรม สเปลดิ้งก็อุ้มแวนดี้กลับมาที่ห้อง เขาเห็นกอเลียที่นอนอยู่บนพื้น และเขาก็ถามว่าโอทิสไปไหน เบบี้ก็บอกว่าเขาออกไปเอาอาวุธเดี๋ยวกลับมา ทางด้านนายอำเภอก็ให้วอลเกอร์นักวิจารณ์หนังมาที่โรงพัก วอลเกอร์บอกว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญหนังของตระกูลนี้มาก ซึ่งนายอำเภอก็หวังว่าวอลเกอร์จะมีข้อมูลให้กับเขา วอลเกอร์ก็อธิบายว่าเขาทำอะไรมาบ้าง และเขาก็เล่าว่าผู้กำกับออตโต้เป็นชาวยิว เขากำกับหนังเรื่อง Exodus และมีข่าวลือว่ารอบปฐมทัศน์มันมีคนยืนขึ้นและตะโกนบอกให้ออตโต้ปล่อยคนของพวกเขา จากนั้นนายอำเภอก็ดูข้อมูล เขาบอกว่าสมาชิกกลุ่มนี้มีไฟฝ่ายโอทิส สเปลดิง จากนั้นด็อบสันก็เสนอให้แกะรอยจากกราโชมาร์ค เขาตายไปเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งวอลเกอร์ก็บอกว่าเอลวิสตายก่อนกราโช2วัน มันเลยทำให้การตายของกราโชไม่เป็นข่าวนายอำเภอที่ได้ฟังก็ได้โกรธนะครับ เขาบอกว่าอย่าได้ลบหลู่เอลวิสอีก ไม่งั้นโดนเขากระทืบแน่ ทางด้านของเวนดี้ที่ฟื้นขึ้น เธอก็โดนปิดปากกระมัดไว้กับเตียง ในขณะที่สเปลดิงเข้าไปล้างหน้า จู่ๆโอทิสก็สวมหน้ากากหนังหน้ามนุษย์วิ่งเข้ามา พวกเขาก็ตกใจนะครับ โอทิสก็ตอบว่าสเปลดิงว่าหายหัวไปไหน ทั้งสองก็ต่างถกเถียงกัน โอทิสก็จ่อปืนไปที่สเปลดิง เบบี้ก็เข้ามาห้าม เธอบอกว่าเราต้องจัดการแวนดี้ก่อน โอทิสก็บอกว่าเขามีวิธีดีๆอยู่ จากนั้นเขาก็บังคับให้แวนดี้ใส่หน้ากากหนังมนุษย์ ซึ่งมันเป็นใบหน้าของลอย ไม่นานแม่บ้านของโรงแรมก็เข้ามาทำความสะอาด เธอเคาะห้องของลอยแต่เรียกตั้งนานก็ไม่มีใครเปิด เธอจึงไขกุญแจเข้าไปด้านใน แต่เมื่อเห็นสภาพห้องที่สุดสกปรก เธอก็ถึงกับต้องบ่นออกมา และเมื่อเธอไปเปิดห้องน้ำและเห็นสองศพนอนกองกันอยู่ แม่บ้านก็ถึงกับกรีดร้องออกมาเลยนะครับ แล้วพอเธอจะวิ่งหนีแวนดี้ได้ถูกจับแขวนเอาไว้ ใบหน้าของเธอก็ถูกสวมด้วยหน้ากากหนังมนุษย์ เธอก็พยายามเรียกแม่บ้านให้ช่วย แต่ในนาทีนั้นแม่บ้านเรียกได้ว่าขาดสติสุดขีด แวนดี้เองก็ต้องหนีด้วยตัวเอง เธอก็วิ่งออกมาที่กลางถนน โชคร้ายนะครับที่มี10ล้อวิ่งมาพอดี แวนดี้ก็ถูก10ล้อชนไปหวานแบบเละเทะ ต่อมาตำรวจก็มาในที่เกิดเหตุ ตัวของนายอำเภอจอห์นก็มาด้วยนะครับ เขาก็บอกเพื่อนว่าให้เรียกคนมาเก็บศพดีกว่า จากนั้นเขาก็บอกว่านั่นคือแม่บ้านที่เจอเหตุใช่ไหม เพื่อนก็ตอบว่าใช่ เธอมีชื่อว่ามาเรีย ซึ่งเขาบอกว่าเธอพูดสเปน และเขาก็ฟังไม่รู้เรื่อง เขาจึงบอกให้นายอำเภอไปคุยกับเธอเอง จากนั้นนายอำเภอก็เอารูปของเบบี้โอทิสและสเปลดิ้งให้เธอดู เขาถามเธอว่าเคยเห็น3คนนี้ไหม แต่แม่บ้านก็ส่ายหน้า แต่แล้วจู่ๆด็อบสันก็เข้ามา เขาบอกให้นายอำเภอไปดูอีกด้านหนึ่งหน่อย นายอำเภอก็พูดบางอย่างกับมาเรียและเดินจากไป ซึ่งนายอำเภอก็ได้มาคุยกับลอนโดและสแนปเปอร์ เขาได้ยื่นรายชื่อให้ทั้งสองดู และเขาก็บอกว่าถ้าได้ข้อมูลอะไรให้รายงานด้วย สแนปเปอร์มันก็ติดเล่นนะครับ พี่แกบอกว่าถ้ามีข้อมูลก็ต้องรายงานอยู่แล้วสิ นายอำเภอจึงย้ำว่าอย่าทำให้มันเสียเรื่อง ทางด้านเบบี้โอทิสและสเปลดิ้งทั้ง3ก็กำลังขับรถของลอยหนี ดูเหมือนว่าสเปลดิ้งกับโอทิสจะไม่ลงรอยกันเท่าไหร่ เบบี้ก็เห็นป้ายว่าอีก10ไมล์จะมีร้านไอติม โอทิสจึงเลียนแบบเสียงเธอ เธอจึงด่าเขาไปหนึ่งชุด หลังจากได้กินไอติม เบบี้และสเปลดิ้งก็กินกันอย่างอร่อยเลยนะครับ แต่กลับกันโอทิสยังคงนั่งหน้าบูดอยู่ ต่อมานายอำเภอก็ได้กลับมาที่ฟาร์มอีกครั้ง เขาลงไปที่ห้องใต้ดิน นายอำเภอได้ยินเสียงใครบางคนล้อเลียนเขา มันมีชายคนหนึ่งนั่งหันหลังให้ที่โซฟา นายอำเภอจ่อปืนและชายคนนั้นก็ถามว่าเขามาหาใคร แต่เมื่อนายอำเภอเห็นว่าเป็นจอร์จพี่ชายของเขาที่เสียชีวิต เขาก็ถามว่าจอร์จมาทำอะไรที่นี่ จอร์จบอกว่าเขาอยู่ที่นี่ เขานอนไม่หลับถ้าคดีนี้ไม่ปิดสักที จากนั้นเขาก็บอกให้นายอำเภอจอห์นฆ่าพวกมันซะ นายอำเภอจอห์นก็บอกว่าเขากำลังทำอยู่ จอร์จก็ยังย้ำว่าฆ่าพวกมันให้หมด แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ปลุกเขาตื่นจากความฝัน ซึ่งก็เป็นสายของลอนโดโทรมานะครับ เขาบอกว่าเจอชายคนนั้นแล้ว ลอนโดบอกให้นายอำเภอไปตามหาชาลี นายอำเภอก็บอกว่าดีมาก อย่าบอกเรื่องนี้ให้กับใครรู้ จากนั้นนายอำเภอก็มาที่ห้องขังของไฟไฟ เธอก็ทักเขาว่าคิดถึงเธอเหรอ นายอำเภอก็ตอบว่าเขาเหงามาก ไฟไฟก็พูดยั่วยวนเขานะครับ เธอถามเขาว่าชอบแบบไหน นายอำเภอบอกว่าชอบแบบนุ่มนวลช้าๆแต่ร้อนแรง จากนั้นเขาก็กระซวกมีดเข้าที่อกเธอ ไฟไฟก็ไปหวานคามือทันที ต่อมาสเปลดิ้งเบบี้และโอทิส พวกเขาก็ได้มาที่บาร์ของชาลีในคืนนี้ ชาลีก็ออกมาทักทายพร้อมสาวๆ2คน ในมือของเขาก็ถือปืนเอาไว้ เขาก็บอกทั้ง3คนให้ยกมือขึ้น เบบี้ก็ถามว่านี่มันเรื่องอะไรกัน โอทิสก็ประชดว่ามาไกลขนาดนี้เพื่อโดนชาลีจี้เนี่ยนะ สเปลดิ้งจึงบอกให้เขาหุบปาก จากนั้นสเปลดิ้งก็ตอบว่าชาลีว่าเป็นพวกบ้า ชาลีจึงยกปืนจ่อเขา แต่มันก็เป็นเพียงปืนฉีดน้ำเท่านั้น ทั้งหมดก็หัวเราะออกมา สเปลดิ้งก็เข้าไปกอดชาลี จากนั้นสเปลดิ้งก็แนะนำลูกทั้งสองให้ชาลีรู้จักนะครับ ชาลีก็แนะนำสาวๆแคนดี้และเคซี่พวกเขาได้รู้จักเช่นกัน โอทิสก็จ้องหน้าเคซี่ เธอถามว่ามองอะไร โอทิสบอกว่าบางทีมาตรฐานของเขาอาจจะสูงไปหน่อย เธอก็บอกว่าน่าผิดหวังจังเลยนะ ชาลีและสเปลดิ้งก็หัวเราะออกมา และพวกเขาก็ชวนกันเข้าไปด้านใน ทุกคนก็ปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนาน ซึ่งทางด้านนายอำเภอ ตอนนี้เหมือนเขาจะกลายเป็นอีกคน เขาพูดกับตัวเองที่หน้ากระจกว่า พวกครอบครัว The Devil Reject ต้องสำเนียกตัวเองไว้บ้าง ตอนนี้พวกแกคงกลัวฉันจนหัวหดสินะ จากนั้นพี่แกก็เขวี้ยงบุหรี่และตะคอกว่าได้ยินไหม และพี่แกก็บ่นถึงพระเจ้า ข้าคืออาวุธแห่งความยุติธรรม ขอพระองค์ทรงมอบอำนาจในการปราบปรามปีศาจ เรียกได้ว่าตอนนี้พี่แกหลุดไปแล้วนะครับ วันต่อมาชาลีก็พาลูกน้องออกไปที่ตลาด เขาต้องการไปหาไก่มาทำอาหารในสเปลดิ้ง และเขาก็มาเจอไก่โรดไอแลนด์ ซึ่งดูเหมือนว่าชาลีจะชอบมัน เขาจึงบอกว่าเอาไก่2ตัว คนขายก็พูดว่าคงไม่เอาไก่ไปทำอะไรแปลกๆหรอกนะ ชาลีก็นิ่งไปแล้วบอกว่าเขาเคยทำอย่างนั้นหรอ คนขายก็บอกว่าแต่ก่อนเคยคิด ชาลีจึงหัวเสียที่คิดว่าคนขายคิดว่าเขาเป็นคนสัปดนแบบนั้น คนขายจึงบอกว่าไม่ใช่ชาลี แต่บางทีอาจเป็นลูกน้องของเขา ลูกน้องของชาลีที่มาด้วยก็เถียงสุดใจเลยนะครับ ชาลีจึงบอกว่าให้เงียบปากก็หยิบไก่ไปซะ แต่ลูกน้องมันก็ยังคงหัวร้อนด่าอยู่ ซึ่งในขณะที่ชาลีกำลังขับรถออกไป รถของนายอำเภอก็มาขวางเอาไว้ ชาลีถามว่านี่มันเรื่องอะไรกัน นายอำเภอก็ถามถึงสเปลดิ้งและลูกๆ ชาลีก็ทำเป็นไม่รู้แล้วบอกว่าไม่เกี่ยว นายอำเภอจึงปิดประตูงับมือเขาเอาไว้ จากนั้นก็บอกว่าอย่ามาตุกติกกับเขา ชาลีควรให้ความร่วมมือแต่โดยดี ชาลีก็บอกว่าเขาไม่เอาด้วยหรอก นายอำเภอจึงยกปืนขึ้นมาจ่อและพูดว่าเขาจะเล่นงานชาลีและพรรคพวกถ้าไม่ยอมร่วมมือด้วย จากนั้นเขาก็นัดเวลาให้จัดการภายในเที่ยงคืน พอเสร็จจากชาลี นายอำเภอก็ไปที่บ้านของลอนโด ซึ่งลอนโดกำลังทำเบอร์เกอร์อยู่กับสแนปเปอร์ สแนปเปอร์มันก็พูดว่าหากนายอำเภอไม่ได้พวกเขา ตอนนี้ก็ยังคงหาตัวสเปลดิ้งไม่เจอ นายอำเภอจึงสวนไปว่าหากพวกเขาตั้งใจทำงานมากกว่านี้ เรื่องนี้มันคงจบไปแล้ว สแนปเปอร์ก็บอกให้นายอำเภอเรียกคนมาช่วย ซึ่งนายอำเภอก็เริ่มหัวร้อนและด่ากราด ทั้งสองก็เกือบวางมวยกันนะครับ ลอนโดก็ต้องเข้ามาแยก ลอนโดบอกว่าพวกเขาจะทำงานได้สมค่าจ้างแน่นอน ในตอนนั้นเองก็มีผู้หญิงมาเรียกสแนปเปอร์บอกว่ามีสายเข้า หลังจากนั้นนายอำเภอก็บอกให้ลอนโดระวังตัวไว้ ลอนโดเลยแนะนำนายอำเภอว่าเขาควรบุกเข้าไปจัดการหัวหน้าซะทำให้เรื่องนี้มันจบสักที หากเรากำลังเล่นกับพวกสกปรกเราก็ควรทำตัวสกปรกบ้าง นายอำเภอก็เตือนเขาอีกครั้งนะครับให้ระวังตัว ไม่อย่างนั้นก็จะตายเหมือนพวกสกปรก ในคืนนั้นหลังจากบาร์ปิด สเปลดิ้งก็ยังคงนั่งดื่มอยู่กับชาลี ทั้งสองก็ต่างพูดคุยชมกันไปชมกันมานะครับ จากนั้นชาลีก็บอกว่าเขาปวดฉี่ก่อนจะขอออกไป แต่ก่อนจะไปฉี่เขาก็ยังคงบอกรักสเปลดิ้งอยู่ ทางฝั่งของเบบี้ก็กำลังสนุกกับการดื่ม โอทิสเองก็สนุกกับสาวๆ แคนดี้ที่ออกมาเอาเครื่องดื่ม เธอก็ถูกลอนโดแอบจัดการไปก่อนนะครับ ทางฝั่งของสเปลดิ้งก็ยังคงไม่รู้ตัว ส่วนทางฝั่งของเบบี้ก็กำลังอาบน้ำ ลอนโดก็บุกเข้าไปจ่อปืนใส่เธอจากด้านหลัง ซึ่งเธอก็หันหน้ามาด้วยร่างกายเปลือยเปล่า ส่วนทางฝั่งของสแนปเปอร์เขาก็ไปจัดการกับโอทิสที่กำลังสนุกอยู่ เคซี่ได้ยกปืนขึ้นมาขู่ แต่เธอก็ถูกสแนปเปอร์ยิงตายไปซะก่อน เมื่อโอทิสลุกขึ้น เขาก็กระโดดหาสแนปเปอร์แต่ก็ถูกผลักจนกระเด็นออกนอกหน้าต่าง ทางด้านสเปลดิ้งเองก็กำลังสูบบุหรี่อย่างใจเย็น นายอำเภอก็ค่อยๆเดินเข้ามา เขาเปิดเหล้าและรินใส่แก้วเพื่อดื่ม สเปลดิ้งก็คิดว่าเป็นเสียงของชาลีนะครับ แต่เมื่อหันไปแล้วไม่เจอชาลี ตาของเขาก็เหลือกขึ้นมาทันที นายอำเภอก็บอกว่าเขาตามล่าสปาวดิ้งมานานแล้วสปาวดิ้งก็เดินตรงเข้ามาหาเขา เขาบอกกับนายอำเภอว่าถ้าจะฆ่าเขาต้องยิงที่หัวใจ และต้องเอาให้ตายนะ ไม่อย่างนั้นเขาจะกลับมาแก้แค้นนายอำเภอก็ยิงใส่สปาวดิ้งจนล้มลง จากนั้นโอทิสและเบบี้ก็ถูกลากตัวออกมาสแนปเปอร์ก็ซ้อมโอทิสอย่างหนัก เมื่อนายอำเภอได้ตัวสปาวดิ้งแล้วสแนปเปอร์ก็มารับช่วงต่อ ชาลีที่อยู่ด้วยก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะ แต่มันเป็นเรื่องของธุรกิจ เบบี้ที่ถูกพาตัวไปก็ด่าสารพัดเลยนะครับนายอำเภอก็ตะโกนบอกให้พาทั้งสามขึ้นรถ จากนั้นเขาขับรถอย่างบ้าคลั่งกลับมาที่ฟาร์มของสปาวดิ้ง เขาได้ลากตัวทั้งสามลงมาด้านล่าง นายอำเภอก็พูดว่าเมื่อเห็นเขาก็เหมือนเห็นความยุติธรรม ปู่ทวดของเขาเคยสร้างผลงานปราบพวกโรคจิตมานักต่อนัก และเขาก็บอกว่าตระกูลของเขาเป็นผู้ล่าปีศาจ นายอำเภอก็ได้พูดต่อหน้าทั้งสามว่าเขาจะแก้แค้นให้จอร์จตอนนี้ความแค้นได้เข้าครอบงำเขาเต็มที่ จากนั้นนายอำเภอก็เอารูปคนที่หายไปมาให้ทั้งสามดู คนแรกก็คือวาเลนลี่ เขาถามว่าเธอคนนี้เป็นฝีมือของใคร โอทิสก็พูดขึ้นมานะครับว่าจำได้แล้ว นายอำเภอบอกว่าเธอถูกฝังไว้ใต้บ้านหลังนี้ โอทิสจึงบอกว่าให้เก็บศพเธอไว้เป็นที่ระลึกแล้วกัน ซึ่งหลังจากได้ฟังโอทิสพูด นายอำเภอก็เย็บติดรูปของเธอไว้กับโอทิส จากนั้นก็ถามต่อว่าแมรี่เป็นผลงานของใคร เบบี้ก็บอกว่าเธอเป็นคนทำเอง แต่สปาวดิ้งก็พยายามรับแทนลูกสาว เขาบอกว่าเขาเป็นคนทำ ทั้งสองยังโต้เถียงกันนะครับ แต่นายอำเภอก็เดินไปหาเบบี้และปักรูปไว้ที่เธอ สปาวดิ้งที่ทนดูไม่ได้ เขาจะพูดว่าอยากทำอะไรก็มาทำที่เขา นายอำเภอจะเอาขวดไปทุบหัวโอทิสอีกครั้ง จากนั้นเขาก็หยิบรูปของจอร์จขึ้นมา เขาบอกว่าจอร์จเป็นคนดีมาก และเขาก็รู้ว่าจอร์จตายเพราะอะไร จอร์จเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาต้องฆ่าพวกมัน สปาวดิ้งก็พูดขึ้นมานะครับว่าเขาจำได้ จอร์จเป็นคนที่งี่เง่าเหมือนนายอำเภอตอนนี้ และเขาก็ท้าให้นายอำเภอไปทำกับเขาดีกว่า อย่าไปทำลูกๆเขา เขานี่แหละเป็นคนที่ฆ่าจอร์จอย่างเลือดเย็น นายอำเภอก็ลุกขึ้นและใช้แท่งช็อตไฟฟ้าช็อตไปที่สปาวดิ้ง สปาวดิ้งก็ร้องมาด้วยความเจ็บปวด และนายอำเภอก็ทุบไปที่สปาวดิ้งอีกหลายครั้ง เขาบอกว่าเขาเกลียดตัวตลก โอทิสก็พูดขึ้นมาว่านายอำเภอทำอะไรพวกเขาไม่ได้หรอก จากนั้นนายอำเภอจึงช็อตไฟไปที่โอทิสต่อ พอทรมานทั้งสามไปได้พักหนึ่ง นายอำเภอก็เอาลูกของไฟไฟขึ้นมา เขาบอกว่าไฟไฟตายแล้ว เบบี้ที่ได้ฟังก็ส่ายหัวแล้วบอกว่าโกหกแม่ยังไม่ตาย นายอำเภอจึงบอกว่านี่ของจริงทั้งนั้น และเขาก็บอกให้เธอดูให้ดี เขาเนี่ยแหละเป็นคนที่ฆ่าแม่ของเธอเอง แถมยังเล่าอย่างละเอียดว่าไฟไฟตายยังไง เบบี้ที่ได้ฟังก็เริ่มหวาดกลัว นายอำเภอยังคงบอกอีกว่าก่อนจะตายเธอยังพยายามเสนอตัวให้กับเขา เบบี้ก็ด่ากราดใส่นายอำเภอเลยนะครับ นายอำเภอก็ยังคงพยายามให้เธอดูรูปแม่ของเธอ และเธอก็เรียกเขาว่าเทพธิดาน้อยเหมือนที่แม่ของเธอเคยเรียก เบบี้ที่ทนไม่ไหวก็ตะคอกใส่เขา หลังจากทรมานทั้งสามนายอำเภอก็ยังคงอยู่ต่อ เขาบอกว่าภาพมายาทำให้เขาเห็นความจริง และความมืดก็พาเขาไปพบแสงสว่าง ความตายพาเขาไปพบชีวิตที่ชั่วนิรันดร์ และจากนั้นเขาก็ตอกตะปูใส่มือของโอทิส โอทิสก็กรีดร้องมาด้วยความเจ็บปวด เขาก็ถามนะครับว่าโอทิสเจ็บเป็นด้วยหรอ จากนั้นเขาก็ตอกอีกครั้ง โอทิสก็ร้องขึ้นมาอีกรอบ มือทั้งสองข้างของโอทิสก็ถูกตึงเอาไว้ ต่อมานายอำเภอก็ไปปลุกเบบี้ที่หลับอยู่ เขาปลดเชือกให้เธอแล้วบอกว่าเธอเป็นอิสระ เบบี้ก็ใช้โอกาสนี้วิ่งหนี จากนั้นนายอำเภอก็ราดน้ำมันเผาบ้านหลังนั้น เขาบอกว่าขอให้บ้านนี้เหมือนนรก พวกแกต้องตกอยู่ในนี้ เบบี้ที่กำลังวิ่งหนีออกจากบ้านนายอำเภอก็สั่นกระดิ่งแล้ววิ่งตามเธอ เขาหยิบขวานขึ้นมาไล่ล่าเบบี้ ส่วนทางฝั่งของเบบี้ก็หนีเข้าไปในคอกวัว จากนั้นนายอำเภอก็ค่อยๆเดินล่าเธออย่างใจเย็น เขาเห็นเธอวิ่งไปที่โรงเก็บของ แต่ในตอนนั้นเอง ชาลีก็โผล่มา เบบี้ก็ต่อว่าเขานะครับที่หักหลังเธอ แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะพาเธอหนี เบบี้ก็บอกว่าสปาวดิ้งกับโอทิสอยู่ในบ้าน ชาลีบอกว่าเรื่องนั้นเอาไว้ก่อน ตอนนี้เธอต้องหนีให้ได้ ทางด้านโอทิสที่ฟื้นขึ้น เขาก็เห็นว่าตัวเองถูกล้อมไปด้วยไฟ จากนั้นเขาก็รีบปลุกสปาวดิ้ง ชาลีก็ให้เบบี้ขึ้นไปบนรถนะครับ แต่ทันใดนั้นเขาก็ถูกนายอำเภอจามด้วยขวาน เบบี้ก็กรีดร้องลั่น นายอำเภอก็ฟันเข้ามาที่รถ เธอก็พยายามตะเกียกตะกายหนี นายอำเภอก็ชักปืนมายิงเข้าที่ขาของเธอ เบบี้ก็ล้มลงจากนั้นก็พยายามคลานต่อ นายอำเภอก็ใช้แส้ฟาดเธอไปหลายครั้ง เบบี้ก็ร้องออกมาด้วยความทรมาน นายอำเภอก็พูดออกมาว่าเธอจะวิงวอนให้ใครช่วย และเขาก็ใช้แส้ฟาดเธอไม่หยุด เมื่อนายอำเภอเดินเข้าไปบีบคอเบบี้ เธอก็ดิ้นรนหาทางรอด แต่ในตอนนั้นเอง ชายที่สวมถุงผ้า เขาก็โผล่มาหักคอนายอำเภอและช่วยเบบี้เอาไว้ ซึ่งชายคนนี้ก็คือไทนี่นั่นเอง เขาได้ถอดถุงผ้าออก เบบี้จึงบอกว่าสปาวดิ้งและโอทิสอยู่ในบ้าน ทางด้านสปาวดิ้งและโอทิสพวกเขาก็ติดอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิง ไทนี่ก็บุกเข้ามาช่วยทั้งสอง เขาได้ถอนตะปูออกจากมือของโอทิส โอทิสก็ร้องมาด้วยความเจ็บปวดอีกรอบ จากนั้นเขาก็ได้ช่วยทั้งสองเอาไว้ ไทนี่ได้พาทั้งสองหนีออกมาจนได้ เบบี้ที่เห็นดังนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปกอดสปาวดิ้งด้วยความดีใจ จากนั้นไทนี่ก็บอกให้ทั้งสามขับรถหนีไปซะ โอทิสก็ถามว่าแน่ใจนะว่าจะไม่ไปด้วย จากนั้นเขาก็สั่งลาไทนี่ว่าเดี๋ยวพวกเขาจะกลับมา พอช่วยทั้งสามเสร็จ ไทนี่ก็เดินกลับเข้าไปในบ้านที่ลุกไหม้ สปาวดิ้งและลูกๆก็ขับรถออกมา เสียงระเบิดก็ดังตามมาด้านหลัง จากนั้นทั้งสามก็ขับรถไปที่ท้องถนน พวกเขาต่างนึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุขร่วมกัน แต่แล้วโอทิสก็ต้องจอดรถกระทันหัน เนื่องจากด้านหน้าเต็มไปด้วยด่านตำรวจ เขามองไปข้างหน้าอย่างสิ้นหวัง โอทิสก็ได้ปลุกทั้งสองให้ตื่นขึ้น เมื่อทั้งหมดเห็นว่าด้านหน้าเต็มไปด้วยตำรวจ สปาวดิ้งก็รู้สึกสิ้นหวัง พวกเขาต่างหยิบปืนขึ้นมาเตรียมพร้อม เบบี้ก็ยกปืนขึ้นยิงออกไป ทางด้านตำรวจก็เตรียมพร้อมเช่นกัน โอทิสก็ขับรถพุ่งตรงไปที่ด่าน ตำรวจก็ตั้งปืนกราดยิงใส่พวกเขา ซึ่งครอบครัว The Devil Reject ทั้ง 3 พวกเขาก็ขอสู้จนวินาทีสุดท้าย และทั้ง 3 ก็จบชีวิตบนถนนเส้นนี้ และ The Devil Reject ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ The Devil Reject เรื่องนี้จะบอกว่าเป็นหนังล้างแค้นไหมก็ไม่เชิงนะครับ แต่บอกเลยว่าตลอดทั้งเรื่องไม่มีช่วงที่น่าเบื่อเลยสักนิด feel มันจะเหมือนคล้ายพวกตัวร้ายเป็นพระเอก แต่ตัวพระเอกกลับเหมือนดูเป็นตัวร้ายซะอย่างนั้นนะนายอำเภอจอยพี่แกก็จิตหลุดจัดๆส่วนคนที่ผมคิดว่าดูเป็นพระเอกสุด ก็น่าจะเป็นไทนี่ที่มาช่วยตอนท้ายเลยนะครับ ซึ่งชะตากรรมของไทนี่ที่เดินเข้าไปในบ้านไฟไหม้ ตัวผมเองก็ไม่รู้เลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ